สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจ M วัน อี พี สามครับผม
บักโกโก้
ฝุ่นกองไฟครับ ดังไว้บึ้มๆครับเตรียมย่างครับผม นี่คือผู้บัญชาการครับนี่ ผู้บัญชาการแม่เงี้ยผม หัวโปงูครับนี่ สุดยอดครับลูกพี่ผมครับ ซื้อเพื่ออะไรบ่บอกเบิ่งเอา บ่ต้องออกซื้อเพิ่นว่า แม่นว่าลูกพี่
ถูกต้อง
นี่ก็เบ้าต้าครับนี่ก็ทำงานที่โตโยต้าครับ เป็นเอเชีย ใช่ เอกตัว โว้ว เจ้าเจ้าตัวได้ปลาปลานิ่นใหญ่น่ะปลา จระเข้เป็นบ่ โอ้ยสุดยอดความหมัน
ไปแม่หาไปเอาออกไปจะใส่ไม่เหอะนั่น ท่านสนิทไปหาทุ่มหนึ่งบริวารนี่หัน ไปไปออกซอยเพิ่น
คุณครับตู้แร่ครับ ตู้แร่มอเตอร์ไซค์ซิ่งครับ สามล้อก็ซิ่งนะครับ
แล้วเป็กก่อนก็ได้มันจังสิมาน
แม่นขึ้นมาเลย
ต้อง ยาปูสิวิ่งวิ่งจังหน่อยนั่นหมานแท้
<laughs> นี่ครับ ที่เพิ่งต่อ ผมล่มพลาดไป นิดเดียวก็ใส่ต่อเลย นี่ครับนี่ครับเนี่ย นี่ครับ ผมลงตรงนี้ครับเนี่ย เกือบเสียบผมครับเนี่ย ผมเห็นเขาเจ้าจะว่าผม ว่าสีแลนไปไทยมาท่านมื่นรวยกูปั๊บแล้วครับเนี่ยว้ายถือเข้าไปเนี่ย ผมไปเจอกันใหญ่ ไรสดงานเลยครับผมเฉียว เพื่อแฟนเพื่อ เอฟ ซี ครับเทศได้ครับ ตายไปตาย ดวงอาทิตย์กำลัง ดีครับกำลังดีครับ บรรยากาศลมโชยครับ มีความสุขครับผมอยู่กับตรงกับทาครับผม มาบอกในเมืองครับผม ทงยูทาไปสั่น กินเก่าปงเก่าปลา จำปลาแดกกระแซบครับ แต่บนดีหลายๆครับป่าคือสิบริจำปลาแดกครับจำก็จำ เป็นเจียวไปสั่นละครับ ตู้แลบริการบ่แม่นว่า รับส่งคนทั่วราชอาณาจักรไทย ภาคใต้ไปวะ ว้าย ไม่อยากระเบิดเขาวะ
ยูเครนก็ไป
โอ้รัฐบาล ยูเครนเขาต้องการ คนไทยไปทำงานเงินเดือนแสนห้า ตำรวจท่านใดที่ต้องการเปลี่ยนประเทศทำงานครับไปยูเครนเลยครับ เงินเดือนแสนห้าสวัสดิการอย่างอื่นเพียบครับผม ไผมีความสามารถถึง อยากเปลี่ยนจากเมืองไทยไปทำงานเมืองนอกเชิญครับ โฆษณาให้ฟรีครับผม โอ้โหโซ่หน่อยหนู โอ้โหปลายังลูกปลาเค็งบ่
เอาหน่อยบ่
ตัวซื้อไปบ้างเลย ฮะ ชื่อว่ายังไงลูก
โซ่ให้ได้ประกวดนี่โซ่ให้แน่นี่
โอ้ปลายังไง
ปรากฏปรากฏ
ประกวดนี่โซ่ให้
ได้อีกแล้วปรากฏพญาแร่นี่อุ้ยมันครับ ร้องมันเต้นเขาไปเองเลยเหรอ
ปลานั่นเห็นอยู่บ่พูดแล้ว
ฮะ
ปลาไอ้ ปลาหยังก่อปลาไอ้ที่ก้อยดีๆหน่อยไหมปลาหยังก่อ
บ่ไปเห็นบ่ทันถือเลย
ไอ้ตังบัง บังตังให้ผมเนี่ย ผมเที่ยวเออผมถ่ายไปแล้วทีนึงมันไม่เห็นนะมันไม่เห็นดอกเย็นนี่มันมันคนละทาง สั่นกันอะไรกันผมมือกัน
ปลาอีหยังก่อปลาซอยเด้ปลาซอยอะปลาปลาก้อยอ่ะ
บ่ซอยน่ะบ่เห็น
นี่ครับเบาตาครับเนี่ย คนรูปรอแห่งบรรณาอุดมครับทำงานกับท่านโตโยต้าครับผม เบิ่งตึกแหวสิเป็น หัวตาตาเปล่าครับ เตรียมจอบบอดนี่ครับ ส่งเป็นตาสนัด ใส่บ่ตาบ่ สาใส่บ่ตา ห่วย คือตาพ่อเฒ่าเขาสั่นตาใส่กัน ลูกปืนเอาลูกลูกเคยเอาไปยิงปืนเพื่อนนัดขวาเอาปืนใส่ไปยิงได้เสยครับผม เขาว่ายิงปืนคนใส่มันสิมันสิบังเธอเลยว่า จ้าใจเฉยครับถือเฉย ยิงบางนี่สองนัด ภายในหาวินาทีครับ เรียบร้อย บอกไปซื้อหรอกครับ มันเป็นสัตว์สงวนครับเสมอนี่ แต่สมัยว่าวูนแต่เขาว่าท่านว่าเป็นสัตว์สงวนครับผมไปล่า ได้เลิกมาทุกอย่างแหละครับมากสิมาตึกแขตึก ย่อนดอนแท้ไปสิครับ ไปกับไส้ครับผมพระลูกหลานครับผม พากันมาพักผ่อนครับผม อยากจะให้งานมากครับผมเครียด อ้าวเมาตาลุยเลยแบบนี้ อ๋อจะเดี๋ยวหัวตาตะวะเมาตา
ปลางาใหม่
บุ้ยบุ้ยโอ้วานปลาทำไมตีนตาซะนี่ ซูนบ่ตา
ยังครับ
ยังบ่ซูนเนาะ สู้ไปฟังพูดมันดิ เล็กโตฟังพูดซอยกันยางนั่น จักโตแล้ว
ปันแหกันเลย
<laughs> เอามีดฟันเลย สั่นทำไม ปากละพันสองนึงหรอก เดี๋ยวจ่าใจจัดให้จักสิบปาก เบาตากะเที่ยวหื้อได้อันไม่ขึ้นบ่เห็นป่าจักเถื่อ
ตาสิได้กินน้ำหมูตาแล้วนี่
โอ้ตู้แร่เพิ่นครับมืออาชีพตาเบิ่งป่านะครับจอมือสางแหครับผมสุดยอดครับผม ขี่รถนี่มันได้ครับ ปลอดภัยพันเปอร์เซ็นต์ก็สบายรับตู้แร่ครับผมเราบ่กินเหล้าครับผม การเข้าการออกกฎจราจรเนี่ยเราเทียบครับผม ไม่น้อยตู้แร่
แมนแมน
กฎจราจรนี่แม่นมันว่า ห้ามจอดห้ามหยุดห้ามดีเทิร์นห้ามนั้นเราผ่านวัดกับ เป็นนักมอเตอร์ไซค์รับจ้างมืออาชีพครับผม แถมมีรถสามล้ออีกครับสามล้อไปไกลไปได้ก็ไปครับแต่ว่ามีเงินตัวละวัน แม่นบ่เตี้ยบ่บ่แม่น ตู้แร่
ใส่งวกขวงวกรถว่ามีปืด
เนาะ เออแล้วนี่ ลูกพี่ไงเป็นครับผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ผมคนนี้
เอา แนว มันเอาแนววิ่งให้ พอปูกินบาดนี่
ลูกหลานสิวิ่งแน่วะนี่
ปลาคอได้บาดนี่
<laughs> บ่ลูกหลานลูกหลานสิวิ่งต่อ
ปลาแล้วปลาแล้วปลาคอใหญ่ที่เขาแหแล้วบาด
เออ
ปูเด อันนี้นะ
ผมเชียร์อันตูแลเรามืออาชีพ เบาต้านี่เอ้ยได้ปลาหน่อยเดียว <laughs> ซ้ำที่ผมมือนี่
แหหน่อย
โอ้ใหญ่อยู่ปลาปากบ่
ปลานิลครับ
ปลาดิ้นอันพ่อว่าปล่อยมันหน้าตามันตัวหน่อยมันใหญ่ซะกันเนาะ
ปลาเราจะปล่อยเลย
ปลานี้ปีว่าหันเป็น
เออ สิมีแต่ปลาจาระเม็ดนั่นล่ะ ปลาข่อสิเอามันยากอยู่
พุ่นถ้าฟังพุ่นกำลัง แบ่งปลาแบ่งพูดพูดแหกันอยู่ครับ หยางกันอยู่
ดูมันสิตัวหน่อยเนาะเนาะปูแล้วเนาะ
เออปลาดุกไปที่นี่
นำโดยเสียชัยครับผม เสียชัยรถไถใหญ่ครับผม ไถทุกอย่างไถทุกที่ครับที่มีกันจ้างครับผม ไถรวดได้บ้านทีมครับจนเป็นเรื่องเป็นเล่าครับผม แซวนะครับเด้อ ไถดีดันดีครับรถมอเตอร์ไซค์ผม
แรงดีแรงไม่ตกแม่นบ่
เออดันดีดันได้
เฮ้ยมักจะว่าดันนี่เดี๋ยวใครบ่เอาอันใด
ดุดน้องก็ได้ครับ เพิ่นมีลูกสาวงามตัวจอง ผู้ใดอยากว่าจองมาลูกเขยมาเด้อครับเด้อ หลักหลักฐานความสามารถมีคือขับรถไถเป็นบ่ใช่เนาะ สิว่าเป็นเขยบ่ใช่ขับรถไถเป็นเนาะมันว่า ตอบเลยติล่ะ แม่นอยู่บ่ ไผสิว่าเป็นเขยพ่อใหญ่ไส้เสียใจต้องขับรถไถเป็นจังสิว่าเป็นได้แม่นบ่ ว่านลูกสาวเรางามนะครับมัน เราว่าเราบ่เอาขนาดแพงหรอกครับเราว่า วางซีวางหาเราว่า จังให้เขาหาเองจะแต่งแพงหลาย ปลากันแล้วมันสะดายขาดอง มองเขาว่าสะดำมันว่า แต่งถึกๆหาซอยกันเอามันจังเจริญมัวมาแต่งสามล้านสี่ล้านสิบล้าน พิษกันสามมือเงินสิบล้านเสียที่มือซื้อไม่มองไม่ใช่ เออข่อยว่าข่อยว่าถือบ่ พ่นเสียงหัวเพิ่นเป็นเด็กกะหลัก ไปได้ตัวแรกลืม
ยังยัง
บ่สู้นบอกก่อนเลย
ว่างแหอยู่ว่างแหอยู่
ปล่อยแล้วบ่ตาลูกกันตัวนั้น ปล่อยมันซะมันยังน้อยอยู่มันใหญ่เอา พุ่นกองไฟก็จนสิดับแล้วครับเป็นทาน บักโกโก้ บักตัวกวนของช่องครับนี่ มาเฮือนเพิ่นโอ้ย มันกวน ลูกรักลูกแพงของเงิน คุณนายครับผู้กองมันครับ พุ่นพุ่นจะไปหาปลานั่นพอแน่เลย
ไปแรกขนาดว่านล่างเนี่ยนี่
เออ
ขนาดว่านล่างแย่ยังถืออยู่เห็นบ่
ตึกแขนเลย โว้ ตึกตึกล่างซื้อกันยังไงมันบ่
เฮ้ย
ปลาอย่างนี้แบบนี้แหละ
ปลาตะเพียนไง
ว้าวปลาปากปลาปาก
ปลาปากนี่
มอนปากไม่มีปากตัว
บ่
เบาได้บ่มีปากปลาปาก ก้อยเนาะ
นี่ตัวใหญ่ว่ตัวเบิ้งให้แม่ตัวใหญ่ว่นี่
โอ้สองตัวสุดยอดครับผม สองตัวกิโลหนึ่งครับผม
สองตัวกิโล
เออ เห็นหลุดมือซะล่ะ
มีรถ
รุ่นนี้แล้วเป็นว่า เบิ่งแต่การขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างรถดี
เฮ้ย
ถ้าแต่แบบนี้จะหาตัวแมนอยู่
จ่าใจวันไรสดเป็นครั้งแรกครับผม โอ้ยจักเป็นยังเป็นยังครับผมมุนเอลี
มัดสองบานนั่น แจกบ่ดีตี